ข้อถัดมาข้อนี้ ง่ายกว่าข้อ 5 อีกนะคะ สำหรับข้อนี้เนี่ยก็คือกรณที่ 3 ของ 5 คูณกับกรณที่ 3 ของ 2 แล้วก็ส่วนด้วยกรณที่ 3 ของ 4 ก็สังเกตเห็นนะคะว่าข้อนี้เนี่ยทุกตัวต่างก็เป็นกรณที่ 3 เหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นพี่จะขอยุบรวมทั้งหมดมาอยู่ใน กรณที่ 3 อันเดียวกันแบบนี้เลย ก็ เอาเลขที่อยู่ในกรณนะคะ มาคิดเลขตามปกติเลยก็จะได้ว่าเป็น 5 เนาะคูณ 2 แล้วก็ ส่วน 4 ค่ะ ทีนี้ 2 กับ 4 เนี่ยก็ตัดกันได้เนาะก็เป็น 2 1 2 2 2 4 ก็เลยออกมาเป็นกรณที่ 3 ของ 5 ส่วน 2 แบบนี้ ทีนี้อย่างที่พี่บอกไปว่าติดกรณแบบนี้เนี่ยไม่สวยเนาะ ติดตัวส่วนติดกรณเนี่ยไม่สวย หน้าที่ของเราก็คือทำให้มันสวยนั่นเอง ทีนี้ต้องทำยังไงล่ะ พี่เคยบอกเอาไว้ใช่ไหมว่าให้เราคูณ ตัวมันเข้าไปแบบนี้เนาะ แต่ว่าทีนี้ข้อนี้เนี่ยคูณแบบนี้เนี่ยยังไม่ถูก เพราะว่าอะไรไม่ใช่น้องๆดูนะคะ คือข้อที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นกรณที่2ไง พอเป็นกรณที่2ปั๊บคูณออกไปมันก็จะออกเป็นตัวเลขเลยเนาะ อย่างเช่น ถ้าเป็นรูท2คูณรูท2อย่างเงี้ย ผลลัพธ์มันก็คือ2เลยใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันกลายเป็นกรณที่3 พอเป็นกรณที่3ปั๊บ คูณกันออกมาเนี่ยมันยังไม่ใช่2เนาะคำตอบที่ออกมา แต่ว่ามันจะกลายเป็น กรณที่3ของ2คูณ2แบบนี้ หรือก็คือกรณที่3ของ4นั่นเอง เนาะก็คือมันยังแบบสมมุติว่าคูณไปเนี่ยมันก็ยังติดกรณอยู่ดี เพราะฉะนั้นทำยังไงดีคะทำให้มันแบบไม่ติดกรณ คำตอบก็คือ เปลี่ยนจากตรงนี้เนี่ยเป็น2เฉยๆใช่ไหมก็คูณ2ยกกำลัง2ไปแทน พอคูณ2ยกกำลัง2ไปแทนปั๊บข้างในเนี่ยมันจะกลายเป็น2คูณกัน3ตัวเนาะพอเป็น2คูณกัน3ตัวถอดกรณที่3ปั๊บ ก็จะตอบ2เลย เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยต้องคูณ2ยกกำลัง2แบบนี้เนาะ แล้วเนื่องจากว่า ข้างล่างเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเนาะว่ามันจะออกมาเป็น2ก็ใส่2ไว้ก่อนเลย ส่วนตัวข้างบน มันคือ กรณที่3ของ5คูณกับกรณที่3ของ2ยกกำลัง2ในเมื่อว่ามันเป็นกรณเดียวกันเนาะก็ยุบรวมกรณได้กลายเป็น กรณที่3ของ5คูณ2กำลัง2ก็ตัวส่วนเนี่ยก็เป็น2เลย ทีนี้ก็มาคิดเลขแล้วค่ะ2ยกกำลัง2เนี่ยได้4เนาะ4คูณ5ก็เป็น20นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบกรณที่3ของ20แล้วก็ส่วน2เนาะ ก็สำหรับข้อนี้ก็วิธีคิดเนี่ยก็ไม่ยาก เนาะก็จากที่เห็นก็จะเห็นว่ามันเป็นกรณที่3เหมือนกันหมดก็ยุบรวมกรณเลย แต่ว่าที่ยากนิดนึงเนี่ยก็คือหลังจากนั้นตรงที่ว่าวิธีการที่จะทำให้ตัวส่วนเนี่ยมันไม่ติดกรณ เราต้องคิดเนาะว่าทำยังไงให้มันไม่ติดกรณ ในเมื่ออันนี้เนี่ยมันเป็นกรณที่3หน้าที่ของเราก็คือจะต้องทำให้ตัวนี้เนี่ยมันกลายเป็นตัวที่มี3ตัวคูณกันให้ได้เนาะก็เลยต้องเอาเพิ่มมาอีก2ตัวคือมันมี2เลยแล้ว1ตัวก็เพิ่ม2มาอีก2ตัวเนาะ มันจะได้ถอดกรณที่3ออกมาแล้วก็กลายเป็นตัวเลขธรรมดาที่ไม่ติดกรณได้นั่นเอง ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูข้อถัดไปกันเลย สำหรับข้อถัดมาก็คือ รูท8ส่วนด้วยกรณที่3ของ2คูณอยู่กับกรณที่6ของ4เนาะ ข้อนี้ก็สังเกตนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหคนละเลขเลยอันนี้เนี่ย2อันนี้3อันนี้6เรายังยุบรวมกรณทีเดียวแบบข้อเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ สิ่งที่เราต้องทำก่อนอื่นเลยก็คือต้องทำให้ตัวเลขตรงนี้มันเท่ากันใช่ไหมทำยังไงก็หาคอรนอเนาะ2 3 6หาคอรนอกันดีกว่าค่ะ อะไรเอ่ยหารนั้นได้อย่างน้อย2ตัวในนี้ก็คือ2เนาะ2 1 2อันนี้3มันหารด้วย2ไม่ลงใช่ไหมก็ต้องดึงลงมาเลยแล้วก็2 3 6ถัดมาก็ใช้3เนาะจะเป็น1 3 1 3 3 1 3ทีนี้ก็ได้คอรนอและคอรนอก็เอาทั้งหมดนี้เลยมาคูณกันก็จะได้เป็น2คูณ3ได้6 6คูณ1คูณ1คูณ1ก็ได้6เหมือนเดิมเนาะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือทำให้เลขตรงนี้เนี่ยเป็น6ให้หมดเนาะ สำหรับตัวนี้เป็นเลข2ใช่ไหมคะ ในเมื่อมันเป็นเลข2ก็ต้องคูณอะไรเอ่ยคูณ3เนาะพอคูณ3ก็แปลว่าข้างในนี้ก็ต้องยกกำลัง3ด้วยเนาะก็จะได้ออกมาเป็น อันนี้เป็น6แล้วอันนี้เป็น8ยกกำลัง3ถัดมาในการจะเปลี่ยน3ตัวนี้ให้กลายเป็น6ต้องคูณ2ใช่ไหมคะอันนี้คูณ2ก็แปลว่าข้างในต้องยกกำลัง2ด้วย ทีนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้มันเป็น6อยู่แล้วถ้ามันเป็น6อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ก็เลยได้แบบนี้ออกมาเนาะทีนี้พอมันเป็น กรณที่6เหมือนกันแล้วก็เอาสิ่งที่อยู่ในกรณเนี่ยมาคิดเลขได้เลย เนาะก็ กลายเป็นกรณที่6อันใหญ่ๆข้างบนก็จะเป็น8กำลัง3ส่วนด้วย2กำลัง2แล้วก็คูณ4แบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็เหลือแค่คิดเลขแล้ว เรามาช่วยกันเปลี่ยน8กับ4ตัวนี้เนี่ยให้กลายเป็นเลข2ดีกว่าเนาะเราจะได้คิดเลขต่อได้ สำหรับเลข8เนี่ยมันคือ2ยกกำลังอะไรคะ ยกกำลัง3เนาะแล้วก็อย่าลืมว่าตัวมันเองก็ยกกำลัง3อยู่ แล้วก็ข้างล่างก็เป็น2กำลัง2ส่วนเลข4ก็คือ2ยกกำลัง2นั่นเอง ต่อมา2ตัวนี้เนี่ยเอามาทำอะไรกันคะ3กับ3มาทำอะไรกัน เอามาคูณกันเนาะข้างบนก็เลยกลายเป็น2ยกกำลังอะไรเอ่ยกำลัง9ส่วนตัวข้างล่าง เลขฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกัน มาบวกกันเนาะข้างล่างก็เลยกลายเป็น2ยกกำลัง2บวก2นั่นเองซึ่ง2บวก2ก็คือ4นั่นเอง ก็ทีนี้มันได้ฐานเป็น2เหมือนกันถ้าฐานเป็น2เหมือนกันเลขชี้กำลังเอามาทำอะไรกันเอามา ลบกันเนาะก็เลยกลายเป็นรากที่6ของ2กำลัง5นั่นเอง เป็นคำตอบซึ่งถ้าน้องๆไปคิดเลขออกมาก็จะพบว่า2กำลัง5เนี่ยก็คือ32นะคะ ก็ข้อนี้ก็เลยตอบกรณที่6ของ32นั่นเอง ก็สำหรับข้อนี้นะคะก็ใช้ เรื่องที่ว่าถ้ามันเป็น กรณที่ตรงนี้เนี่ยไม่เท่ากันแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราก็ต้องทำให้มันเท่ากันก่อนเนาะพอทำให้เท่ากันได้แล้วก็ถึงจะคิดเลขต่อมาต่อไปเนาะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปดู ตัวอย่างโจทย์ข้อสุดท้ายกันเลย สำหรับตัวอย่างข้อนี้ก็เป็นวงเล็บ3รูท5บวก7รูท2คูณอยู่กับวงเล็บ รูท5ลบ3รูท2นั่นเอง ก็ สำหรับข้อนี้ ต้องทำยังไง สิ่งที่ต้องทำก่อนอื่นเลยก็คือการ คูณกระจายนั่นเองนะคะเพราะว่า ในเมื่อมันเป็นวงเล็บแล้วก็บวกใช่ไหมมีเครื่องหมายแบบบวกลบแบบนี้อยู่เนาะหน้าที่ของเราก็คือคูณกระจายเลยแบบนี้เลย มาช่วยกันคูณกระจายเร็วค่ะอันแรกเป็น3รูท5คูณอยู่กับรูท5เนาะแล้วก็3รูท5คูณกับลบ3รูท2ก็เป็น บวก3รูท5คูณอยู่กับลบ3รูท2ถัดมาก็จะเป็น7รูท2คูณอยู่กับรูท5แล้วก็สุดท้ายก็คือบวก7รูท2คูณ ลบ3รูท2ค่ะ ทีนี้ อันนี้ ก็ ตัวที่อยู่นอกวงเล็บเนี่ยก็มีแค่ 3 อย่างเดียวเนาะ ส่วนตัวที่อยู่ในวงเล็บอยู่ในรูทเนี่ยก็คือรูท5กับรูท5ซึ่งรูท5คูณรูท5ก็ออกมาเป็น 5 นั่นเองเนาะ ส่วนตัวนี้ตัวที่อยู่นอกรูทเนี่ยก็คือ 3 กับลบ3ซึ่งคูณกันก็กลายเป็นลบ9เนาะ แล้วก็ตัวที่อยู่ในรูทเนี่ยก็สามารถยุบรวมรูทได้เลยเนาะ เพราะมันก็เป็นกรณฑ์ที่ 2 เหมือนกัน ก็เลยได้ออกมาเป็น รูทของ5คูณ2นั่นเอง ซึ่งก็คือ รูท10ถัดมาตัวนี้ ก็ มี 7 อยู่ข้างนอกรูทเนาะ ก็ใส่ไว้ก่อนเลยเป็นบวก 7 ส่วนตัวที่อยู่ในรูทเนี่ยก็สามารถยุบรวมได้เลยเป็นรูทเดียว เพราะว่ามันเป็นรูทที่มันเป็นกรณฑ์ที่ 2 เหมือนกันเนาะ ก็เลยออกมาเป็น2คูณ5ก็คือ รูท10เนาะ แล้วก็สุดท้าย มันเป็นลบเนาะ เพราะว่าบวกเจอลบเนี่ยจะกลายเป็นลบ แล้วก็เอามาคูณกัน เอาตัวที่อยู่หน้ารูทมาคูณกันก่อนดีกว่า เอา7คูณ3ได้21เนาะ ส่วนตัวที่อยู่หลังรูทก็คือรูท2กับรูท2ซึ่งรูท2คูณรูท2เนี่ยคำตอบก็ออกมาเป็น2ค่ะ ถัดมา3คูณ5เนี่ยก็เป็น15เนาะ แล้วก็ลบ9รูท10บวก7รูท10มันเป็นรูท10เหมือนกัน เอาเลขข้างหน้ามาบวกลบกันได้เลย เป็นลบ9บวก7ก็คือ ลบ2รูท10นั่นเอง ส่วนตัวสุดท้ายลบ21คูณ2ก็คือลบ42ค่ะ แล้วก็เหลือคิดเลขขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ15ลบ42ได้เท่าไหร่ ได้ลบ27เนาะ แล้วก็ลบ2รูท10ทิ้งไว้เหมือนเดิม ก็เป็นคำตอบของข้อสุดท้ายข้อนี้เนาะ สำหรับข้อนี้ก็ไม่ยากเลย แค่ต้องนึกให้ออกว่าใช้การกระจายเนาะ ถ้าน้องเห็นวงเล็บแบบนี้เนาะ แล้วก็เชื่อมกันด้วยเครื่องหมายบวกแบบนี้ ก็อย่าลืมเนาะว่ามันต้องใช้คูณกระจาย แล้วที่เหลือก็เหลือแค่คิดเลขปกติธรรมดาธรรมดาเลย จบจากเรื่องนี้เดี๋ยวเรื่องถัดไปเราจะไปขึ้นกันในส่วนของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะเนาะ
โห รักเลยอ่ะ